สวัสดีครับอยู่กับหกล้อน้ำ Green ครับ วันนี้เราอยู่กับ หนุ่มพเนจรครับ อ่ามาอยู่ตรงนี้เองเขาเปลี่ยนเครื่องใหม่หมดแล้วครับ อันนี้ อันนี้เปลี่ยนเครื่องอะไรบ้างครับเนี่ย เดี๋ยวเราถามก่อนอันนี้หุงข้าวบ่
กำลังจะหุงข้าวครับ
อ๋อได้อะไรกินข้าว
ยังไม่รู้แต่หุงข้าวไปก่อน
อ๋อหุงข้าวไว้ก่อนครับ
ครับ
จอดอยู่ตรงนี้นานยัง
โหหลายวันแล้วครับ
หลายวันแล้ววะ
ไม่มีรายได้อะไรเลยครับ
อ๋อไม่มีรายได้เดี๋ยวเราจะสมทบรายได้ให้ครับก็คือเอ่อเรามาถ่ายทำไม่ใช่ว่าจะนิ่งดูได้เราก็
นี่ไงดูอะไรได้ตรงนี้
จะช่วย พี่วงหรือว่าน้องวงนะน้องนะ <laughs> เราเป็นน้องเลยอยู่แล้ว
ครับ ผมเป็นน้องเลยครับ
เนี่ย อันนี้เครื่องเก่าเนาะ
ครับผม
อันนี้เครื่องอันนี้มันเป็นไร
เครื่องมันจะแรงจะน้อยครับ
แรงมันจะน้อย
ครับ เพราะว่า
ก็เลยก็เลยเปลี่ยนออก
ครับก็เลยเขาซื้อเครื่องช่วยซื้อเครื่องให้ก็เลยได้ถ่ายออก
อืม อ๋อ ช่วยซื้อเครื่องแล้วก็ อันนี้เอาออก
ครับเครื่องนี้ก็จะออกไว้ใช้อีก
นี่อยู่กับช่างเอ็กนี่นี่แล้วก็คุณ
เผื่อจะทำ
อืม
มาอธิบายให้ฟัง
อย่างอื่นเนาะ
อืมแล้ว
<laughs>
ช่วยแกทั้งวันเลย
แล้วอันนี้ อันนี้สตาร์ทติดยัง
ไหนเหลืออะไรเนี่ยพี่เอ็ก
สตาร์ทติดแล้วครับ
เหลือ
แต่ยังไม่สมบูรณ์ครับ
ยังไม่สมบูรณ์
เหลือเปลี่ยนโซ่ล้อลิ้น
คือขาด อะไหล่ด้วย
เอ้าโซ่มันเป็นไร
อืม
มันหย่อนมันยืด
อ่า มีก็เหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเนาะ
สภาพ
ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากครับก็คือ
ตั้งตั้งเสร็จแล้วตอนนี้มันเหวี่ยง
ก็คืออันนี้ก็ยังเป็นสี่ล้อ
รอ
ครับเหมือนเดิม
รอเปลี่ยน
สี่ล้อเหมือนเดิมแล้วก็ยังเป็น
ที่กำลังส่งของมาให้
อ่า
มาไม่ถึง
เอฟ ซี ส่งอะไรมาให้
ข้างหลัง
โซ่ล้อลิ้น
<laughs> ยังเป็นพ่วง
ข้างหลังนี่ก็ไม่ได้ทำอะไรครับ
อืมข้างหลังก็ไม่ทำอะไร
ครับไม่ได้ทำอะไรทำแต่ข้างหน้า
อืม ทำแต่ข้างหน้า
ครับผม
ก็คือเครื่องสตาร์ทให้ดูหน่อยได้ไหม
สตาร์ทแต่ตอนนี้
ทำยัน
mark มันเคลื่อนครับตัว
ตัว
อ๋อมันเคลื่อนบ่มันยังไม่ติด
ครับ แต่ติดแล้วแต่ว่ามันเคลื่อนครับ
อ๋อมันเคลื่อนแล้วทำไง
คือกลัวมันจะเสียหายเพราะว่า
จะย้าย จะย้ายลูกเตะ
อ๋อต้องมาตั้งตั้ง mark ใหม่
ต้อง
ไม่ให้มันหย่อน
ต้องซ่อมตัวยันโซ่ก่อนครับ
เครื่องเก่าเขามันอยู่ตรงนี้
ต้องเอาเครื่องลงมาก่อนใช่ไหม
ไม่ไม่ครับ ตัวยันโซ่คือตรงนี้ครับ
อันนี้เหลือมาข้างหน้า
อ๋อ
ก็คือมันเสีย
อืม
มันเครื่องมันใหญ่แล้วตรงนี้มันก็
ต้องถ้าไม่ซ่อมซ่อมก็ต้องเปลี่ยนครับ
ต้องเปลี่ยน
มันยังไงอะ
ครับ เพราะ
แล้ว
โซ่ถ้าโซ่มันสั้น
ว่า
อ๋อ
มัน
ได้มายังโซ่
อย่างยังไม่มีนะครับเพราะนี่เพิ่งเช็คเมื่อวานก็เลยรู้
อันนี้มันเราก็ใส่ลงมา
เหรอ
ครับ
อะไรยางมันรั่วดิ
ยางรั่วนี่ก็ไม่ใช่ปัญหาหลักหรอกครับแต่ว่าต้อง
อ๋อ
เนี่ยเหลือแค่นี้แหละเหลือได้เก็บ
ไปเน้นตรงนู้น
อ๋อถ้าถ้าถ้า
นิดๆหน่อยๆเดินระบบไฟ
ถ้าสมบูรณ์แบบปุ๊บก็จะแรงขึ้นจะลากตัวนี้ได้
ครับ ก็จะลากได้
เดินระบบไฟไฟถอยเลยใช่ไหม
ดีกว่า แต่ว่าถ้าไม่สมบูรณ์ก็ไม่มีประโยชน์อะไร
แกมีไฟถอยไหม
อันนี้มันเครื่องอะไร
อันนี้เป็นเครื่องไทเกอร์ครับ
ไม่ไฟถอยอ่ะไฟถอย
ไทเกอร์ของมันเลยใช่ไหมอันนี้ไทเกอร์เลยนะ
นี่เหรอ
อันนี้คืออีกอีกอีก ไอ้สีหนึ่ง แต่ตอนแรกผมซื้อได้มาแค่ถังไง
อื ม อ๋อแค่ถัง
ผมได้แค่ถังแล้วก็เพิ่งมาได้เครื่องตอนหลัง
อืมโครงจะเป็นไทเกอร์หมดเลยใช่ไหม
โครงไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่อีก
โครงนี้จะเป็นสามล้อ
อ๋อ
แต่ว่าผมจะซื้อ คือตัวนี้ผมซื้อมาแปลงตั้งแต่ เมื่อประมาณปี หกศูนย์หรือหกสามประมาณนี้แหละ
อ๋อครับ
นี่ได้หลายปีแล้วแต่อันนี้มันเพิ่งมาได้ครับ
อืมดูครับ <laughs> อันนี้แท่นเครื่องก็คือทำใหม่หมดเลย
ครับก็แท่นเครื่องนี้ยึดใหม่
ยึดใหม่ทำใหม่
ลงทุนตัดโครงไว้ ยึดไว้กันมันโยกครับเพราะว่าเครื่องนี้มันจะใหญ่กว่า
อ๋อ ใหญ่กว่า
ครับ
น่าจะเปลืองเชื้อเพลิงกินน้ำมันเยอะขึ้นได้เนาะ
กินก็อาจจะเท่าตัว
อ๋อ <laughs> เท่าตัว
ครับ
จาก
แต่ว่า
วันละห้าสิบก็เป็นวันละร้อย
ครับจากวันละห้าสิบก็เป็นวันละร้อย
อันนี้ครับอันนี้อยู่ดี อ่าชอบแต่โลโก้ตัวนี้แหละ
<laughs>
<laughs> เอามาจากไหนเนี่ย
ก็พอดีขี่รถผ่านผมมองก็เลยได้มาจากไอ้น้องยาว
อ๋อน้องยาว
น้องยาวไอ้สุรินทร์นู่นครับ
อันนี้ก็กระจกนี่ก็
อันนี้ได้มาจากเมืองสุรินทร์ครับ
ทุกอย่างลูกผสมหมดเลย
ครับผสมหมด
อ่ะอันนี้
อันนี้ได้มาจากจอมพระครับ
จอมพระ
ครับ
<laughs> อันนี้จะเป็นอ่า
เอ่อเป็นที่เขาปิดถัง
ไลเนอร์แม็กไลเนอร์ป่ะ
ครับแม็กไลเดอร์
<laughs> เอามาตัดเออมันก็โอเคนะ
อันนี้ไม่ได้ตัดครับคือมาอย่างนี้แหละ
อ๋อซื้อมาแบบนี้เลยเหรอ
แม่มันเขาเอาทิ้งนะครับ
อ๋อเขาทิ้งแล้วเราก็เอามาใส่
ไม่ได้ ผมเอามาใส่เพื่อ
มาวันแรกยกเครื่องเก่าออก
บางทีก็จะใช้วัดระดับที่จะต่อเติมขึ้น
ขาตำแหน่งไว้
อืมอืมอืม
มาใหม่
เครื่องทั้งเครื่อง
อันนี้
เพราะว่าถ้ามีเวลาก็จะต่อเติมให้มัน
แปลงอะไรมันแปลงแปลงแท่นเครื่องแปลงอะไรเนาะ
กว้างกว่านี้หน่อยนึง
ครับไอโซล่าเซลล์ยังใช้ได้ไหม
ยังใช้ได้ครับ
วันนี้ก็แปลงขานี้ก็
ยังใช้ได้โอ้
ครับ
แปลงใหม่
แล้วโซ่อะโซ่เหมือนเดิมไหมที่วันนั้นผมไม่ถ่ายอะโซ่ยัง
มันไม่ได้อะตำแหน่งเดิม
ใช้เหมือนเดิมไหม
มันไม่ได้เลย
โซ่ยังใช้เหมือนเดิมครับแต่ว่า
ต้องนี่แปลงแปลง แปลงคำยัน
มันมันพังนะตอนผมไปละหารทรายมันพังมันชนแล้วมัน ตัวมันอยู่มันอยู่ต่ำแรงครับ
ไหน
อยู่ต่ำแรงตัวนี้มันจะไปมันไปกระแทกกับไอ้ลูกระนาดเนาะมันมันพัง
อืม
ว่าวันนี้ว่าจะทำนะครับ
อ๋อ
อันนี้คือลักษณะของการตัวดึงโซ่
อ๋อดึงโซ่อันนี้จะทำใหม่
ครับจะทำใหม่ตัวนี้
มีช่างประจำ
<laughs> สุดยอดเลยครับ
ตำแหน่งแล้ว
ครับ
พี่วง
ลาก
ไม่ต้องปะยางให้แกได้ไหมเนี่ย
อันนี้ทั้งหมด กี่กิโลเนี่ย
ปะยางให้แกได้ไหม
ยังไม่เคยชั่งครับไม่ได้ชั่งมาประมาณสี่ห้าปีแล้ว
ว่า
ครับ
ประมาณตัน ตันไม่ขาด
ถึงตันไหม
ไม่ขาด
หนึ่งตัน
หนึ่งตันเหรอ
ขึ้นเนินสบายๆถ้าเครื่องใหญ่ๆอย่างนี้เนาะ เปลี่ยนเครื่องใหม่ก็น่าจะโอเคครับ
ตันตอนแรกใช้เครื่องเล็กเนี่ยไปไม่ไหวแล้วเนาะ
นี่เห็นไหม
โน้นนิดเดียวก็ไป
อ่าดูโซ่
กระบะได้ไหมปาตุ้ม
เออมันพี่ถ่ายนะ
ฮะ
ไปไปไม่ไหวเลยอ่ะ
ใส่เครื่องกระบะได้ไหม
เออเอาเครื่องกระบะไหมล่ะ
ไม่ไม่ไม่
เออ
<laughs> ไม่ไม่
ไม่ครับ น้ำหนักเกินครับ
น้ำหนักเกิน
น้ำหนักเกิน จะโดนตาช่างลอยแล้วพี่เนาะ
<laughs> ครับ น้ำหนักเกินคือว่าอัด
เชื่อไหมรถทั้งคันน่ะ เบรกดิสตัวนี้ตัวเดียว
ไหน
ทั้งพ่วงทั้งอะไร
ล้อ
ตัวเดียว
อ่าแล้วไม่มีเบรกข้างหลังบ่
เบรกข้างหลังนี่ก็
ล้อ รถ
ทำต่อสายอะไรเสร็จแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เช็คครับ
รถแกทั้งคันมีเบรกตัวเดียว
อ๋อ
ตอนนี้ก็ประกอบมาตั้งแต่อำเภอประคำ
เวลาแกแกไปเครื่องไปเร็วๆเนี่ย
อืม
ไปซื้ออะไรมา
ครับ
เวียง
แต่ว่ายังไม่ได้
เฮ้ยเวลาเวลาเวลาเบรกนี่
ยังไม่สมบูรณ์
อันนี้มันสะบัดเลยเนาะ
แล้วสเตอร์ตัวนี้จะเปลี่ยนไหมนี่มันจะหมดแล้ว
เร็วๆ
วันที่ลากมา
ด้วยนี่
คือผมจะเปลี่ยนให้มันเล็กกว่านี้ครับ
สะบัด
อ๋อ ทด
ครับให้มันเร็วขึ้น
ทดให้มันเร็วขึ้นใช่ไหมอันนี้มันช้า
ครับผม
คือคว่ำเลยเหรอ
นี่จะช้าคือมันสเตอร์ใหญ่
ข้างเดียวเนี่ย
เนี่ยตัวเนี้ย
ครับ
เออ
จาก
สเตอร์ตัวนี้น่าจะหมดแล้วแหละ
โอ้เพราะมันเบรกอยู่ข้างเดียวครับ
อันนี้มันเบอร์สี่สิบเจ็ดก็จะ
แต่นี่เรา
ถ้าถ้าเบรกข้างนี้ปุ๊บมันก็
ลดลงประมาณยี่สิบกว่าครับ
อืม
เบี่ยงไปนู่นเลย
ยี่สิบกว่า
พอมันหนัก
จะได้เครื่องใหม่แล้วนะ
ใช่
ครับ
แต่นี่เราจะทำเบรกเสียด้วย
อ่ะ
รถคันนี้ครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูคันนี้ครับ คันนี้ก็เท่เหมือนกันนะ <laughs> อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้เรามาเยี่ยมเยือนครับ
ฮะแล้วเครื่องใหญ่ด้วยไง
เครื่องใกล้จะจบแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะได้ออกเดินทาง
ไปเร็ว
อันนี้จะเดินทางไปไหนต่อ
ก็ว่าจะวิ่งกลับเข้าทางเมืองสุรินทร์หรือบุรีรัมย์นี่แหละครับ
แกก็อยู่แล้วแต่แก
อ๋อ ใครเจอตามทางครับก็
นี่นี่ส่งเบรก
ก็จะทำ
แวะ
เฮ้ย
แกด้วย
แล้วก็
หม้อลมดิ
ช่วยๆกันหน่อยนะครับ
หม้อลมเบรกรถกระบะน่ะ
คนพเนจร
นี่ว่ะ
<laughs> นี่แหละครับ รู้สึกว่าจะออกสื่อเยอะหลายช่องเหมือนกันครับ
กินน้ำมันเบรกไหมเนี่ย
อันนี้ก็ข้าว
ครับกำลังจะหุงข้าวครับพอดีมัน
อ้าวละไอตัวเล็กไปไหน
ตัวเล็กวิ่งอยู่แถวนี้นู่นนอนอยู่นู่นครับ
เออตัวเล็กนี่ตัวเล็ก
<laughs> หลบอยู่ป่าโอ้ข้าวสารหมดพอดีครับเมื่อวานก็มาให้
ว่า
อืมก็เหลือหน่อยหนึ่ง
เออ
เหลือหม้อหนึ่งโอ้หนูกัดครับเนี่ยถุง
นี่ก็รอ
หนูอ่ะหนูนี่ในรถนี่บ่
ครับหนูอยู่ในรถนี่แหละ
รอเอฟซี ส่งของมาเขาส่งมาเมื่อวานแล้วเขาส่งไปรษณีย์
กัดถุงขาดหมดเลยนะ
อ๋อ
น่าจะช้าหน่อยเลย
อ๋อน่าจะสองสามวันมั้ง ใช่ไหม
ส่งไปรษณีย์
นั่นแหละ
ส่งด่วนไปรษณีย์
นี่ครับ
พี่รู้พี่วงรู้สึกยังไงครับน่ะ
ลูก
ครับ
รู้สึกยังไง
ก็ถ้าสมบูรณ์แบบก็จะ ดีใจมากครับ
อืม
<laughs> ดีใจมาก ได้ไปต่อ
ขอให้มันไปเวลาขึ้นเนินขึ้นอะไรให้มันสะดวกขึ้นนะ
อ่ะ
ครับ แล้วก็ให้เครื่องมันสมบูรณ์
ดู
ชุดขับของมันก็ให้มันสมบูรณ์อีกหน่อยก็คงจะ
ดูอาหารการกินเขานะ
ได้อยู่ครับ
นี่ครับ
โอเคเลยเนาะ
ครับ
อันนี้มาม่าปลากระป๋อง เนี่ย ใครผ่านไปผ่านมาก็ แวะ
ใช่ต้อง
ช่วยกันได้ครับ ดูอุปกรณ์ อ่า อันนี้ก็เวลารถเสียนะ เขาก็เอามาวางตามถนนเพื่อความปลอดภัยครับ เยอะเหมือนกันของ ของเก่า ของเก่าไม่เอาออกขายบ้างบ่นี่
ขายครับสนใจไหม
เออ
แต่วันนี้พี่ลองทำคนเดียว
ของเก่าอ่ะ <laughs>
ป๋าจะเอาไว้ไหมล่ะ
ไม่จะทำ
ข้างในเมื่อวานนี้
อ่ะ หุงข้าว ให้แกเอาไปขายไอ้นั่นอ่ะ โอ้ดูหม้อหุงข้าวเหรอ แม่ สุดยอดนะ แบบบ้านๆเลยครับ
ดูฟ้าแกว่าฟ้าไทยประดิษฐ์นั่นน่ะ ฮะ ฟ้าไทยประดิษฐ์นะ
เห็นป่ะไทย
เอ้าดูฟ้าอ่ะ ฟ้าหม้อ
เอออันนี้ทำอะไร เอ้า มันจานได้นี่
ครับ
มันจานได้เนี่ย โอ
อ้าว้
ไม่ธรรมดา
ถ้าของไม่ดีทำไม่ได้นะ
ใช่
คิดไม่ออกนะ
ไม่ออก
เออ อันนี้จาน เออ เอาให้กินข้าวก็ได้เลย
เออ
เออทำอะไร
แน่นอนไหม
เออดูอ่ะ
แน่นอนแน่นอน ยอด
เออเนาะ
ไทยประดิษฐ์ไทยประดิษฐ์
คน
แซมคิดไม่ถึงเนาะ
คิดไม่ถึงคิดไม่ออก
บอบอบอคิดว่าได คิดว่าไดคือเพื่อน
<laughs>